ซึ่งวันนี้ครับเรามาอยู่ที่ร้านผัดไทย 5 รสครับ แต่อยู่ที่ถนนช้างม่อย ผมอาจารย์มาเองนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ปลาเขาหัวเราะ เอาละฮะตอนนี้ก็มาแล้วนะผัดไทยจานยักษ์คิดว่าผมจะกินหมดไหม
ค่ะมา หมดค่ะมันอร่อยค่ะ
หมดค่ะมันอร่อยค่ะ โอ้โห กุ้งร้านผัดไทย 5 รสเนี่ย คือใหญ่มาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมแบงค์ EaterCnx ครับผมต้องมาเจอกันอีกแล้วครับถนนเดิมเลยถนนช้างม่อยครับผมเส้นนี้มีแบบว่ามีของกินเยอะมากข้างร้านเราคุ้นไหม หนมครกถัดไปอีกหนมเบื้องโอ้โห คือเราไม่ต้องไปไหนไกลเก็บหมด3ร้านรวดซึ่งวันนี้ครับเรามาอยู่ที่ร้านผัดไทย 5 รสครับแต่อยู่ที่ถนนช้างม่อยถ้าแพรอยู่หลังเรานะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ช้างม่อยขออนุญาตนะครับหายใจไม่ออกซึ่งวันนี้นะครับเราจะ มาทำจานยักษ์กันดีกว่าป้าเขายังไม่รู้นะว่าเราเอาจานมาเองเขายังไม่รู้เลยว่าเรามาถ่ายแค่บอกวันนี้ผมขอมาถ่ายที่ร้านหน่อยอะไรประมาณนั้นนะเขายังไม่รู้เราไปคุยกับป้าเขาดีกว่าว่าเขาจะให้ทำเปล่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มีผัดไทยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
มีผัดไทยกับหอยทอดค่ะ
อ๋องั้นผมขอผัดไทยจานหนึ่ง
ค่ะ
แต่ผมเอาจานมาเองนะ
ได้ค่ะ
แน่ใจนะทำได้นะครับ
ใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมไปเอาจานหน่อย มาแล้วฮะ ผมเอาจานมาเองนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ปลาเขาหัวเราะงั้นผมเอาจานหนึ่ง
แบบไหนคะ
เอาผัดไทยไม่เอาห่อไข่เอาผัดไทยอย่างเดียวเลยจานหนึ่งครับผมกินจานเดียวอิ่มแล้วทำไมต้องเป็นผัดไทย5รสเลยฮะ
เป็นรสชาติของเขาอะค่ะ
อ๋อมันจะมีกลมกล่อมทุกรสเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ว่าทำไม 5รสมาจากไหน
เผ็ดหวานมันเปรี้ยวเลยค่ะ
เผ็ดหวานมันเปรี้ยว
ค่ะเค็ม
เค็ม5รสพอดีเลยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมรอดีกว่าครับ
ค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามารอกันดีกว่าฮะมา เอาละฮะตอนนี้ก็มาแล้วนะผัดไทยจานยักษ์คิดว่าผมจะกินหมดไหม
ค่ะมา หมดค่ะมันอร่อยค่ะ
หมดค่ะมันอร่อยค่ะ โอ้โห
อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ
ค่ะ
อันนี้คือกุ้งที่ขายเลยใช่ไหมตัวเบ้อเร่ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่แพงด้วย
ไม่แพงด้วย
จ้า
โอ้โหผัดไทยเริ่มต้นที่40 บาทมาลองได้นะฮะที่ถนนช้างม่อยนะแต่เป็นชื่อผัดไทย5รสท่าแพมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ให้ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
ต้องอร่อยมากๆแน่เลย
อร่อยมากๆค่ะ
ขอตัวกันนะครับโอ้โหใหญ่มาก
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ และนี่ก็คือผัดไทยจานยักษ์ครับจากร้านผัดไทย 5 รสท่าแพครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมากินอยู่ที่น้ำหนัก 3 กิโลครึ่งอารมณ์ประมาณนั้นผมชอบมากเลยคือกุ้ง ตัวใหญ่มาก มาชิมเลยดีกว่าลุยฮะจับเวลาไหมจับเวลาไหม มา นี่นะนี่นะมาเดี๋ยวเรามาชิมฝีมือป้าเขาก่อน
ไงพี่
แบบไม่ปรุงนี่ก็อร่อยนะ อร่อยมาก เฮ้ยมะนาวช่วงนี้นี่แบบ น้ำเยอะนะอันนี้ยังไม่ทันได้เริ่มกินนะเราปรุงกันแบบ
ปรุงไปก่อนเดี๋ยวไปเร่งทีเดียวไง
ใช่ โรยครับ ไปลุยกันต่อฮะ ช่วงนี้ฟิตจริงนะเอาจริงจังนะ
ช่วงนี้ผมวันนี้ผมว่าสบายวันนี้ผมสบาย
วันนี้สบายนะเอาแบบเขาเรียกว่าลองท้องนะวันนี้กินแบบลองท้อง
ท้องมา2 นาทียังไม่ได้เข้าปากเลย
โอ้ลูกค้าเยอะมาก อร่อย
เราอยากจะถ่ายให้ดูนะแต่กฎหมายแม่งไม่ค่อยอำนวย
อันนี้คือปีใช่ไหม
หัวปี
ถ้ามันโตมามันจะกลายเป็นกล้วยอยู่ไหม
อะไร
หัวปีอ่ะ
ครับ
อ้าวผมไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
อ้าวรู้กันไหมเนี่ยมันหมดโอกาสเป็นกล้วยนะ
ก่อนปีนี่เป็นอะไรอ่ะ
อร่อยมาก มาดูกุ้งกันกุ้งร้านผัดไทย 5 รสเนี่ย คือใหญ่มาก โอ้โหมันจะกึ่งกึ่งกุ้งแม่น้ำแล้วนะ
อันนี้กุ้งแชบ๊วย
จริงเหรอ
ใช่แชบ๊วยใหญ่
ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่มาก กุ้งแบบสด แน่น แต่นี่ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยกุ้งเขาให้น้อยเปล่าเราสั่งแบบผัดไทยกุ้งสด2ห่อแล้วที่เหลือเป็นเต็มอ่ะมันธรรมดา ผัดไทยนี่ต้องให้คนไทยทำมันอ่ะที่เคยเห็นกอร์ดอนแรมซี่อ่ะ
อ๋อ
ทำอ่ะเชฟคนไทยบอกว่ากินไม่ได้มันไม่ใช่คือผัดไทยอ่ะ
ถ้าทำไม่เป็นเปล่า รู้จักเชฟใช่ไหมภัตตาคารเจนา คิดถึงว่าเราต้องไปทำแล้วนะ
เฮ้ยเราไปทำไหมแนทไปอยู่เราไปทำได้
เสียอย่างเดียวนั่นแหละ
ฮะ
ไม่ค่อยเปิด
ภัตตาคารเจนาเฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายกันไหม
ใช่ใช่
อร่อยโคตรอร่อย
เดี๋ยวต้องถามแม่กันนะแม่เปิดเปล่า
ถ้าไป walk in นี่ไม่ได้กินนะไม่ใช่ว่าหมดนะ
อะไรพี่
ไม่เปิด
พ่อขนาด
โอ้ยแต่เครื่องเยอะมาก
แต่ช่วงนี้แกช่วงนี้แบงค์อาจจะซ้อมเส้นเยอะนิดนึงนะ
คือวันนั้นคือแบบสุดชีวิตของผมจริงๆนะ
โอ้ยนิดเดียวเอง
แต่ถ้าชั่วโมงนี้พี่ว่าหมดอยู่นะ วันนั้นกินไปครึ่งชั่วโมงกว่าเองนะ อ๋อ โอ้โหยังไม่ครึ่งเลยเนี่ย เยอะมาก โอ้ยังไม่ครึ่งเลยเนี่ยครึ่งนึงเนี่ย
ยังไม่ขึ้นเลย
ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ อาหารที่นักกินเขาซ้อมกันอ่ะ มันไม่ใช่ว่านับเป็นหน่วยกิโลได้นะอย่างเช่นแกงกะหรี่กับข้าวเนี่ย
กับผัดไทย
แกง เผลอๆแกงกะหรี่6 กิโลอ่ะจะกินง่ายกว่าผัดไทย4 กิโล เพราะว่ามัน texture คนละอย่างกัน อย่างแกงกะหรี่มันจะมีน้ำแกงเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ โอ้ โห อร่อยมาก อืม อืม อืม
บอกก่อนเลย
อร่อยมาก เพิ่งสังเกตนะว่าเรากินไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะ เส้นยังไม่เหนียวแบบเกาะกันเป็นก้อนเลยนะ พี่ว่าไม่แพ้แบบผัดไทยปลาทูผีเลยนะเฮ้ยจริง
ผัดไทยประตูหมีเลยพี่
อะไรปลาทูผีกรุงเทพเขามีผัดไทยปลาทูผีฮะ
ใช่ใช่
เชียงใหม่เขามีผัดไทย5 รสท่าแพ อร่อยจริงอร่อยจริงเป็นหนึ่งในของโปรดของพี่เลยนะพูดจริงน่าจะเป็น number one ของพี่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
จริงพี่เป็นคนชอบผัดไทย
วันอีกแล้วอ่ะ
ต้อง number one บ้างเลยจะบอกว่าไม่เคยกินเดี๋ยวโดนด่า จะได้กินกุ้งหมดก่อนกุ้งอร่อยมาก
เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่ออิ่มแล้วนะ
อืม
กุ้งก็เสร็จอะ
อืม
ครึ่งห่อครึ่งห่อ
19 นาทีเลยเหรอ
ไปก่อน20เปล่า
มันจะไปก่อน 20เป็นไง
สามคำ ยาวสามคำพี่ เอาคำนี้เป็นสอง
เอาว่ะ เฮ้ยเติมน้ำเลย
เติมน้ำเลย
ลง
เร็วเร็ว กูเปิดฝาแล้ว20วิพี่20สุดท้ายพี่ เก็บตัวก่อนเก็บ สุดท้ายพี่10 9 8 7 6 5 3 2
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรพี่อร่อยอร่อยอยู่แล้ว ครับ20พอดีครับผมโอ้โห
หมดไปแล้วครับแต่อร่อยมาก
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
โอ้โคตรอร่อยเก็บขอเก็บนิดนึงนะคืออร่อยจริงๆ เหลืออีกสัก8 ห่อ
เฮ้ยป้าครับ
ป้าเขายุ่งลูกค้าเขาเยอะ งั้นวันนี้ไม่มีอะไรนะฮะขอฝากด้วยนะครับร้าน ผัดไทย 5 รสท่าแพนะครับแต่อยู่ถนนช้างม่อยเขาเปิดน่าจะทุกวันแหละเอาเปิดทุกวันนะว่าผมมาทุกวันก็เปิดทุกวันแถวท่าแพนะฮะงั้นฝากด้วยนะครับผมแบงค์ EaterCnx แล้วก็ทีมงานหลายๆคน วันนี้อบอุ่นมากแล้วก็อิ่มอร่อยมากลาไปก่อนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ผมใครยังไม่ได้กด Subscribe อ่ะกดตอนนี้เลยนะยังทันนะฮะขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห 3 โล3 โล